ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกระบวนการการสยบคุณมารดินสามารถทำได้เหนือคาดมาก เพราะเสี่ยวเหยียนไม่พบรอยวิญญาณใดๆในร่างกายคุณมารดินทั้งสิบตัว เรื่องนี้ทำให้เสี่ยวเหยียนเองก็งงมากอาจเพราะกาลเวลาผ่านไปยาวนานรอยวิญญาณเริ่มหายไป หรืออาจเป็นเพราะคู่แข่งกล้าระดับเทพพยุทธท่านนั้นไม่ได้ใส่ใจวิธีจัดสร้างหุ่นมารดินพวกนี้มากนักกระทั่งรอยวิญญาณยังคงไม่ประทับลงไปแต่จะด้วยสาเหตุใดก็ตามหลังจากพลังจิตวิญญาณของเสี่ยวเหยียนเข้าสู่ร่างหุ่นมารดินไปแล้ว เสี่ยวเหยียนก็สามารถควบคุมร่างของหุ่นมารดินได้ทันทีถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่นก็สามารถทำได้แบบเสี่ยวเหยียนโดยไม่ยุ่งยากเช่นเดียวกันเพราะรอยวิญญาณนั้นไม่มีหลังจากเสี่ยวเหยียนเก็บหุ่นมารดินลงแหวนบรรจุสีหน้าของเขาก็แปลกไปเนื่องจากคิดว่าถ้าเกิดตาแก่นั่นที่โดนหุ่นมารดินกระทืบไปรู้ว่าหุ่นมารดินเหล่านี้สามารถจัดการได้แบบง่ายๆเขาเองคงกากเลือดตายคาที่แน่ เจ้าเด็กนี่ถึงกับปราบหุ่นเชิดเหล่านี้ได้จริงด้วยในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนนั้นกำลังใช้ความคิดพิเรนเหล่าบรรดาผู้คนเองก็อึ้งนี่เพียงแค่ สองสาม นาทีหุ่นเชิดสิบตัวที่สามารถต่อกรกับระดับเซียนพยุทธสองดาวได้ก็ตกอยู่ในกำมือของเสี่ยวเหยียนได้อย่างง่ายดายและในจังหวะนี้ทุกคนนั้นต่างมีใบหน้าที่อิจฉาและละโมบขึ้นมากองทัพขุนเชิดที่สามารถต่อกรกับระดับเซียนพยุทธสองดาวได้ไม่ใช่ว่าจะหากันง่ายๆโดยเฉพาะพวกเซียนพยุทธเหลยเซียนพยุทธปิงที่มีความแค้นกับเสี่ยวเหยียนอยู่นั้นพวกเขารู้สึกทั้งร้อนใจและกุ้มใจถ้าขุมพลังเสี่ยวเหยียนแข็งแกร่งมากขึ้นเท่าไหร่พวกเขาเองก็จะถูกคุกคามมากขึ้นเท่านั้นสำหรับสายตาเหล่านั้นเสี่ยวเหยียนไม่สนใจทั้งสิ้นถึงพวกนี้อยากจะลงมือกับเสี่ยวเหยียนมากขนาดไหนแต่พวกเขาก็ไม่กล้าลงมือตอนนี้เพราะสิ่งที่พวกเขาต้องการคือทักษะยุทธชั้นฟ้าถ้าตราบใดยังไม่ได้มาไว้ในครอบครองพวกเขาไม่มีทางต่อสู้กับเสี่ยวเหยียนโดยเปล่าประโยชน์แน่หลังจากเสี่ยวเหยียนเก็บคุณมารดินไปแล้วประตูก็เริ่มเปิดออกมาช้าๆหลังจากประตูนั้นเปิดออกกลิ่นอายแห่งความโบราณก็กระจายออกมาวัตถุโบราณมากมายเหล่านั้น คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสายตาคนปัจจุบันอย่างพวกเขาพอเห็นประตูบานนั้นเปิดออกเสี่ยวเหยียนก็รีบกลับมาสมทบกับพวกเสี่ยวอี้เซียนพอคนอื่นเห็นแบบนี้ก็ด่าเสี่ยวเหยียนในใจว่าเป็นพวกเจ้าเล่ห์รอบจัดเสี่ยวเหยียนไม่คิดจะเข้าไปในซากโบราณสถานคนแรกเพราะกลัวว่าในนั้นจะมีกับดักจึงอยากให้คนอื่นเข้าไปเสี่ยงตายก่อนหลังจากประตูนั้นเปิดจนสุดแล้วแต่กลับไม่มีใครเข้าไปเป็นคนแรกทุกคนต่างรู้ดีว่า คนที่เข้าคนแรกนั้นมีทั้งดีและร้ายเข้าไปแล้วไม่เจออันตรายถือว่าโชคดีแต่ถ้าเข้าไปแล้วเจอกับดักก็ถือว่าโชคร้ายสำหรับท่าทีเหล่านั้นเซียวเหยียนก็ไม่สนใจเพราะตอนนี้เขารู้สึกยินดีเข้าซากโบราณสถานมาไม่นานก็ได้รับดอกผลมากมายขนาดนี้หุ่นเชิดระดับชั้นดินสิบตัวนี่เป็นโชคชั้นใหญ่สำหรับเขาหลังจากนั้นไม่นานก็มีเหล่าบรรดาผู้คนที่ไขปริศนาทางเข้าซากโบราณสถานได้เหมือนกับพวกเสี่ยวเหยียนมาเพิ่ม พอเห็นแบบนั้นคนที่มาถึงเป็นกลุ่มแรกก็รอช้าไม่ได้มีบางคนเดินเข้าสู่ประตูไปแต่โชคดีที่รอบนี้ไม่มีเสียงหวยหวนร้องออกมาพอเห็นว่าคนผู้นั้นสามารถเข้าไปโดยที่ไม่เกิดอันตรายไปเสี่ยวเหยียนเห็นแบบนั้นก็รีบบอกให้พวกพ้องพุ่งทะยานเข้าสู่ซากโบราณสถานทันที เจ้าเร่นักพอเห็นเสี่ยวเหยียนเริ่มเคลื่อนไหวทันทีหลังจากเห็นว่าไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับคนผู้นั้นเราบรรดาผู้คนก็อดจะด่าในใจว่าเสี่ยวเหยียนนั้นเจ้าเร่เพอุบายหลังจากเสี่ยวเหยียนเข้าสู่ประตูมาแล้วก็ชะลอความเร็วเล็กน้อยเนื่องจากภาพที่อยู่เบื้องหน้าเขาตอนนี้มันตะการตาจริงๆภาพเบื้องหน้าของพวกเสี่ยวเหยียนตอนนี้เป็นมหาวิหารขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับมนุษย์แล้วมนุษย์นั้นเหมือนมดตัวหนึ่งเสี่ยวเหยียนก็มองซ้ายแลขวาก็พบว่ามีทางเดินมากมายที่เชื่อมต่อยังมหาวิหารแห่งนั้นผู้แก่งกล้ากลุ่มอื่นๆก็เข้ามาเรื่อยๆแล้วพวกเขาก็เริ่มเลือกเส้นทางที่ตัวเองต้องการแล้วจื้อเหยียนจับสัมผัสได้หรือไม่ว่าผลทารกวิญญาณอยู่ที่ใดกันเสี่ยวเหยียนหันไปถามกับจื้อเหยียนเพราะในนี้มีนางคนเดียวเท่านั้นที่สามารถจับสัมผัสเกี่ยวกับของพิเศษได้ดีกว่าคนอื่น ในมหาวิหารแห่งนี้น่าจะมีพื้นที่ซับซ้อนอีกมากมายถ้าเข้าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้ามีหวังได้ค้นหากันตาเหลือกแน่ได้กลิ่นสมุนไพรแต่จางมากๆจือเหยียนพูดออกมา ตามกลิ่นไปเซียวเหยียนบอกได้ จือเหยียนเห็นแบบนั้นก็จำแนกทิศทางอยู่ชั่วขณะจากนั้นก็ไปยังอุโมงค์เส้นหนึ่งซ้ายมือของมหาวิหารพวกเซียวเหยียนเองก็ตามติดไปทันทีหลังจากเซียวเหยียนเข้าอุโมงค์มาแล้วอุโมงค์แห่งนี้มีขนาดใหญ่มากตอนนี้พวกเขารีบบินเหมือนกับนกระหว่างทางยังเห็นผู้แก่งกล้ามากมายเหมือนกันแต่คนเหล่านั้นไม่ได้ขัดขวางพวกเซียวเหยียนต่างคนต่างไปสองฝ้าของอุโมงค์นั้นมีตึกมากมายเหล่าบรรดาผู้คนพอเห็นแบบนั้นก็รีบเข้าไปค้นภายในตึกนั้นเหมือนกับโจร แต่ก็มีบางคนโชคดีเจอวิชาและทักษะยุทธที่หายากแต่ไม่ใช่ระดับสูงมากนักเป็นเพียงระดับชั้นดินเท่านั้น แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นคนที่หาเจอยังถูกสายตาจากคนรอบข้างมองดูด้วยความอิจฉา ในระหว่างที่กลุ่มของเสี่ยวเหยียนบุกเข้าไปในซากโบราณสถานแล้ว พวกเขาเองก็แวะไปบางตึกเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือออกมา สมบัติล้ำค่าคงอยู่ในสถานที่ที่ลึกกว่านี้ หลังจากพวกเสี่ยวเหยียนพบว่าภายในตึกเหล่านั้นไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่ดีมากนัก ตอนนี้พวกเขาไม่คิดจะเข้าตึกใดก็ตามที่เจอระหว่างทาง แต่ตามติดจือเหยียนแบบไม่ลดละ หลังจากจือเหยียนมุ่งหน้าได้ประมาณสิบห้านาที ในที่สุดนางก็หยุดลง พอเห็นว่าจือเหยียนหยุดลงแล้ว ทางด้านเสี่ยวเหยียนเองก็มองไปที่ประตูใหญ่นั้น ประตูนี้มีตะไคร่เต็มไปหมด แปลว่าน่าจะอยู่มานานอย่างมาก กลิ่นสมุนไพรในบริเวณนี้แรงมาก คิดว่าน่าจะเป็นคลังสมุนไพร ไม่รู้ว่าเก็บไว้นานปานใดแล้ว จะเสียหายหมดแล้วหรือไม่ ก็ไม่รู้ จือเหยียนบอก น่าจะไม่ ผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธมีวิธีเก็บรักษาสมุนไพรให้คงทนถาวร เสี่ยวเหยียนบอกขึ้นมา เขาตรวจดูอย่างละเอียด หลังพบว่าไม่มีกลไกหรือกับดักใดๆ ก็เปิดประตู หลังจากประตูนั้นถูกผลักเปิดอย่างช้าๆ กลิ่นสมุนไพรที่เข้มข้นมากๆ ก็กระจายออกมา เสี่ยวเหยียนได้กลิ่นสมุนไพรนั้น ตอนนี้เขาเริ่มเกิดความตื่นเต้น รีบผลักประตูให้เร็วขึ้น และหลังจากประตูนั้นเปิดกว้างขึ้น แสงมากมายก็เจิดจ้า ทำให้เสี่ยวเหยียนนั้นต้องหรี่ตาเล็กน้อย พร้อมกับถอยหลังออกไป รีบโคจรปานหยุดกลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้น เตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันทุกอย่าง หลังจากแสงนั้นจางไปแล้ว พวกเขาก็เห็นถนัดตาว่าเบื้องหน้านี้คืออะไร ด้านหลังประตูศิลานั้นกลับเป็นสวนพฤกษชาติ พูดให้ถูกคือป่าดึกดำบรรพ์ที่สร้างจากสมุนไพรหลายชนิด เทียบกับสมุนไพรของที่นี่ สมุนไพรในเทือกเขาหมื่นเภสัชของข้าแลดูไร้ค่าไปเลย ส่งจ้านมองดูสมุนไพรหายากมากมายตรงหน้า พร้อมกับพูดขึ้นมา เสี่ยวเหยียนตื่นเต้นสุดขีดอยู่แป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นก็คิดขึ้นมาได้ เขารีบดึงทุกคนเข้าสู่ประตู แล้วปิดประตูนั้นทันที ถึงแม้ว่าสมุนไพรเหล่านี้ในสายตาบางคนอาจจะดูไร้ค่า แต่ในสายตาของพวกโจรเหล่านั้น พวกเขาไม่สนใจ ขอแค่เพียงได้กำไรก็ยินดี นำออกไปทั้งหมด แน่นอนว่ามีกลุ่มอิทธิพลบางส่วนที่ต้องการมันเป็นการเฉพาะ แต่เสี่ยวเหยียนไม่อยากให้คนเหล่านั้นได้มันไป โอ้ นี่ต่างหากคือสถานที่สุดยอด จือเหยียนพอมองสมุนไพรเหล่านั้น ดวงตานางก็ระยิบระยับ นางกระโจนเข้าสู่กองเห็ดหลินจือกองหนึ่ง ที่มีพลังงานมากมายอยู่ในนั้น นางไม่รอช้ารีบยัดใส่ปากตัวเอง สมุนไพรที่นี่มีอายุมาอย่างยาวนาน ดังนั้นพลังงานจึงหนาแน่นเป็นพิเศษ ถึงแม้ว่ารสชาตินั้นจะไม่ถูกปากเหมือนกับสมุนไพรที่หลอมสกัดแล้ว แต่จือเหยียนนั้นมองข้ามไปเพราะพลังงานที่อยู่ที่นี่ทำให้นางนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงไม่ต่างอะไรจากยาบำรุงดีๆพอเห็นท่าทางตะกาตะกามของนางนั้นเขาจะหัวเราะก็ไม่ได้ร้องไห้ก็ไม่ออกเสี่ยวเหยียนรีบตรวจสอบแถวนั้นหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเก็บสมุนไพรในป่าผืนนี้ลงแหวนบรรจุหลังจากเก็บและเดินไปได้สักพักในตอนนี้ไม่มีเวลาเก็บสมุนไพรที่เหลือแล้วไปเถิดตามหาผลทารกวิญญาณก่อน คนอื่นๆเห็นแบบนั้นก็พยักหน้า เซียวอี้เซียนเองก็ฉุดลากจือเหยียนที่กำลัง กินสมุนไพรเหล่านั้นแบบตะกาตะกามจากนั้นก็ตามหลังเซียวเหยียนเดินเข้าสู่เสื่อนลึกของป่าดึกดำบรรพ์ผืนนี้ไปป่าดึกดำบรรพ์อันไพศาลอบอวลได้กลิ่นพิลึกพิลั่นหมอกบางๆปกคลุมพฤกษามากมายนานครั้งจะมีสัตว์อสูรเล็กๆโรดแล่นออกมาบรรยากาศอันผาสุกร่มเย็นนี้แลดูไปคลับคล้ายกับแดนสวงสวรรค์ก็มีป่านหลังการสะสมการเวลายาวนานป่าดึกดำบรรพ์ผืนนี้กลายเป็นโลกอีกใบหนึ่งไปแล้วที่นี่ชุกชุมด้วยสัตว์อสูรฝีมือร้ายกาจมากมายทุกคนระวังตัวด้วยหลังจากพวกเขากระโดดขึ้นต้นไม้ไปแล้วเสี่ยวเหยียนก็มองโดยรอบเนื่องจากสัมผัสของเสี่ยวเหยียนนั้นดีกว่าทุกคนเขาจึงรู้ว่ามีพลังแข็งแกร่งบางส่วนซุ่มซ่อนอยู่ภายในป่าผืนนี้ได้และสัตว์อสูรในที่นี้ล้วนเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์แทบทั้งหมดพลังต่อสู้ค่อนข้างแข็งแกร่งถ้าโดนตอแยเข้าจะเป็นปัญหาได้เซียนพยุทธเทียนหัวเองก็เห็นด้วย เชอะสัตว์ดึกดำบรรพ์แล้วอย่างไรไม่ต้องห่วงตามหลังข้ารับรองปลอดภัย จื้อเหยียนเองรับประกันว่าท่านนางเป็นคนนำทางไม่มีสัตว์ร้ายตัวใดกล้าย่ำกายเข้ามาหาพวกเขาแน่เสี่ยวเหยียนพอได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าตามหลังนางจะปลอดภัยที่สุดเนื่องจากเขารู้ว่านางนั้นเป็นมังกรสุญญตภพ เป็นสัตว์อสูรที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารทั้งหมดป่าดึกดำบรรพ์ผืนนี้ต้องบอกว่ามีพื้นที่ใหญ่โตมโหฬารขนาดเสี่ยวเหยียนบินมาได้พักใหญ่ยังไม่เห็นปลายสุดของป่าแห่งนี้เห็นได้ว่าผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธนั้นได้ลงทุนลงแรงมากมายสำหรับสร้างพื้นที่แห่งนี้ตลอดเส้นทางที่เหาะมานั้นพวกเสี่ยวเหยียนเองก็เจอกับสัตว์อสูรที่น่ากลัวมากมายโดยเฉพาะสัตว์อสูรระดับสูงแต่เป็นเพราะมีจื้อเหยียนที่เป็นมังกรสุญญตภพจึงทำให้พวกมันเหล่านั้นไม่กล้าเข้าใกล้เพราะกลัวจะถูกจับกินทำให้การเดินทางของเสี่ยวเหยียนสะดวกราบรื่นขึ้นตอนนี้มีเงาร่างมากมายกำลังพุ่งทะยานอยู่ในป่าแห่งนี้เสี่ยวเหยียนหันหน้าไปยังทิศเหนือพร้อมกับคิดในใจมีอะไรเสี่ยวอี้เซียนถาม มีคนเข้ามาและจำนวนไม่น้อยด้วยเสี่ยวเหยียนบอก คงจะค้นพบประตูศิราแล้วเหมือนกันเซียวอี้เซียนคิดได้แบบนี้ ไม่ใช่เป็นอีกทิศทางหนึ่งหรือทางเข้าของป่าดึกดำบรรพ์ผืนนี้จะไม่ได้มีแค่ทางเดียวกันเสี่ยวเหยียนคิดแบบนี้ในใจ ข้าจับสัมผัสได้แล้วจังหวะที่เสี่ยวเหยียนกำลังพูดคุยนั้นจือเหยียนก็พูดออกมา ผลทารกวิญญาณใช่หรือไม่เสี่ยวเหยียนถามออกมา ใช่ไม่ผิดแน่ข้าคุ้นกับกลิ่นของวิเศษฟ้าดินพวกนี้มากกว่าเจ้าจือเหยียนเห็นแบบนั้นก็การันตีพวกเขาเองก็ไม่รอช้ารีบพุ่งทะยานตามหลังเสี่ยวเหยียนไปแบบติดๆลึกเข้าไปในป่านั้นพวกเสี่ยวเหยียนเร่งความเร็วเป็นอย่างมากเพราะกลัวว่าคนอื่นจะตามมาทันหลังจากตามจือเหยียนมาได้พักใหญ่ในที่สุดจือเหยียนก็หยุดลงอยู่บนต้นไม้แห่งหนึ่งและตอนนี้นางจ้องมองออกไปข้างหน้าเสี่ยวเหยียนพอเห็นแบบนั้นก็มองไปในทิศทางเดียวกับจือเหยียนตอนนี้ความดีใจตื่นเต้นปรากฏขึ้นมาในใจของเขาแล้วและสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเสี่ยวเหยียนก็คือบึงขนาดใหญ่บึงหนึ่งและในบึงนั้นน้ำใสแจ๋วกลางบึงกับมีพื้นดินผืนเล็กๆและบนพื้นดินนั้นมีต้นไม้เล็กๆต้นหนึ่งต้นไม้นี้เป็นสีเงินกิ่งก้านแลคล้ายเถาวัลย์ถ้ามองจากระยะไกลจะคล้ายกับสตรีกำลังตั้งครรภ์และส่วนที่เหมือนหน้าท้องนั้นยังมีแสงสีทองด้วยเป็นต้นปีศาจทารกวิญญาณจริงด้วยพอเห็นรูปร่างแบบนั้นเสี่ยวเหยียนก็คิดขึ้นมาได้ทันที ในเมื่อเจอแล้วยังรออะไรอีกทำไมไม่ลงมือสงจ้านสงสัย ช้าก่อนสิ่งมหัศจรรย์ทั้งมวลล้วนมีสัตว์อสูรวิเศษคุ้มครองผลทารกวิญญาณนี้เป็นของดีสำหรับหล่อหลอมวิญญาณมีคุณประโยชน์ต่อสัตว์อสูรบางชนิดอย่างมหาศาล แล้วจะปราศจากสัตว์อสูรเฝ้าระวังได้อย่างไร จือเหยียนทำการปล่อยหมัดพลังลมออกไป ที่บึงแห่งนั้นหลังจากนั้นก็เกิดลูกขนาดใหญ่ขึ้น หนึ่งหมัดพึ่งชกบึงน้ำเองที่นิ่งอยู่ตลอดเวลาก็เกิดแรงสั่นสะเทือนพวกเสี่ยวเหยียนแลเห็นเงาของสัตว์อสูรแปลกๆตัวหนึ่งลูกตาใหญ่ยักษ์สะท้อนความดุร้ายออกมามังกรสถานฟ้าในโลกภายนอกสูญพันธุ์ไปแล้วนี่ พอเห็นสัตว์อสูรตัวนั้นจือเหยียนก็พูดออกมาพวกเสี่ยวเหยียนมองดูสิ่งประหลาดที่ปรากฏออกมานั้นที่มีรูปร่างเหมือนงูลำตัวมีขนาดใหญ่มากและยังมีเกล็ดสีเขียวอีกด้วย พวกเสี่ยวเหยียนเห็นแค่บางส่วนของมันและบนหัวนั้นยังมีเขาสีดำที่ส่องประกาย มังกรสถานฟ้าสัตว์อสูรบรรพกาลชนิดนี้เสี่ยวเหยียนเคยเห็นแต่ในตำราในยุคดึกดำบรรพ์พลังต่อสู้ของสัตว์อสูรตัวนี้ค่อนข้างขึ้นชื่อฟังว่าในร่างของมังกรสถานฟ้าไหลเวียนอยู่ด้วยสายโลหิตของเผ่ามังกรแท้จริง หากสามารถผ่านพ้นด่านเคราะห์ไปได้สุดท้ายอาจจะวิวัฒนาการกลายเป็นมังกรสุญญตภพก็ได้ นึกไม่ถึงที่นี่ยังมีมังกรสถานฟ้าให้เห็นด้วย เสี่ยวเหยียนหันไปมองจื้อเหยียน มอบเป็นหน้าที่ข้าเอง มังกรสถานฟ้าตัวนี้อยู่ในระดับเจ็ด แต่ด้วยพละกำลังทางสายเลือดนั้น สามารถต่อกรกับระดับเซียนพยุทธ์ได้ ถึงแม้พวกเสี่ยวเหยียนที่นี่สามารถเอาชนะได้ก็จริง แต่ถ้าทำแบบนั้นแล้วมังกรสถานฟ้าเกิดอาละวาด สุดท้ายทำลายผลทารกวิญญาณที่หาได้ยากขึ้นมา พวกเสี่ยวเหยียนคงได้ร้องไห้กันละงมแน่ทีนี้ หลังจากนั้นจือเหยียนก็กระโดดลงไปด้านล่าง บนร่างเปล่งรัศมีสีม่วง กลายเป็นมังกรแสงสีม่วงตัวหนึ่ง เหนือศีรษะทันทีที่มังกรตัวนี้ปรากฏขึ้น ก็คำรามออกไป มังกรตัวนี้ถึงแม้ว่าจะมีขนาดเล็ก แต่เป็นมังกรสุญญตภพตัวจริงเสียงจริง สายเลือดนั้นจึงแข็งแกร่งมากกว่าพวกที่มีสายเลือดเจือจาง อย่างมังกรสถานฟ้า ดังนั้นจึงทำให้พานุภาพนั้นสามารถกดกำลาบมังกรสถานฟ้าได้ และภายใต้เสียงคำรามนั้นก็ทำให้มังกรสถานฟ้าที่ดุก่อนหน้านี้ กลายเป็นลูกแมวน้อย ภายใต้การมองของจื้อเหยียนเท่านั้น ราวกับว่าตอนนี้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงของจื้อเหยียนไปแล้ว หลังจากเห็นแบบนั้นจื้อเหยียนก็ลูบหัวมัน และชี้ไปทางผลทารกวิญญาณ เหมือนกับว่าจะขอเจ้าสิ่งนี้ พอเห็นสิ่งที่จื้อเหยียนชี้ไป มังกรสถานฟ้าก็ผงกศีรษะ เป็นการตอบตกลงให้ยินดีนำไปได้ แต่ในดวงตาก็ยังมีแววตาที่อาลัยอาวรณ์เหมือนมนุษย์ มันพิทักษ์ผลทารกวิญญาณมานาน ย่อมไม่อยากจะส่งให้คนอื่น แต่แรงคุกคามทางสายเลือดของจื้อเหยียนทำให้มันไม่อาจขัดขืนบัญชาของจักรพรรดิได้ ตอนนี้ได้แต่ทำตาเศร้าซึม มอบอะไรชดเชยให้มันสักนิดได้หรือไม่ มันน่าสงสารมาก พอเห็นท่าทางมังกรสถานฟ้าแบบนั้น จื้อเหยียนเองก็ทำอะไรไม่ถูก สุดท้ายก็เลยบอกกับเสี่ยวเหยียนแบบนี้ เสี่ยวเหยียนพอเห็นแบบนั้นก็ประสานมือต่อมังกรสถานฟ้า ต้องขออภัยจริงๆ เดิมไม่อยากแย่งชิงของรักผู้อื่น แต่ผลทารกวิญญาณมีความสำคัญต่อพวกเรามาก และสิ่งนี้แม้จะมีประโยชน์ต่อจิตวิญญาณมหาศาล แต่สำหรับสัตว์อสูรที่เน้นฝึกกำลังกายกลับไม่มีผลลัพธ์ดีเท่าไหร่ ข้ามีโอสถที่มีสรรพคุณ ด้านการหล่อหลอมสำหรับสัตว์อสูรอยู่สองชนิด น่าจะมีประโยชน์ต่อเจ้าไม่น้อย และข้ายังมีหญ้าจำแรงกายที่เติบโตเต็มที่อีกหนึ่งต้น มันจะช่วยเจ้าสามารถจำแรงกายได้ง่ายขึ้น พอได้ยินหญ้าจำแรงกาย ดวงตามังกรสถานฟ้าเองก็ปรากฏความดีใจขึ้นมา พอเห็นแบบนั้นเสี่ยวเหยียนก็ค่อยสบายใจ นำโอสถพร้อมกับกล่องสมุนไพรใบหนึ่งออกมา มังกรสถานฟ้าเห็นแบบนั้นก็รีบเก็บทั้งหมดเข้าสู่ปากของมัน สามารถมีของชดเชยแบบนี้ที่มีประโยชน์ต่อตัวมันมากมายมหาศาล ตัวของมังกรสถานฟ้าก็รู้สึกดีใจ และดำกลับลงไปในก้นบึ้ง หลังจากจัดการเจ้าของผลทารกวิญญาณแล้ว เสี่ยวเหยียนก็ทำการกระโดดไปที่ใจกลางของบึงนั้น ยืนอยู่เบื้องหน้าต้นปีศาจทารกวิญญาณเสี่ยวเหยียนค่อยพบว่าบริเวณนี้คล้ายกับท้องของสตรีมีครรภ์ มีผลไม้สีทองขนาดเท่ากำปั้นห้อยอยู่สองลูกผลไม้หน้าตาคล้ายทารกมากกลิ่นหอมจางๆก็ปรากฏออกมา ทำให้จิตวิญญาณตรงระหว่างคิ้วของเสี่ยวเหยียนเนี่ยเกิดอาการ กระตุกเล็กน้อย รีบเด็ดผลไม้นั่นแล้วไปจากตรงนี้เสียงคำรามของสัตว์อสูรเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆท่าทางจะมีคนบุกเข้ามาไม่น้อยแล้วเสี่ยวอี้เซียนรีบมาเตือนสติเสี่ยวเหยียนเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็ใช้มือนั้นตัดไปที่กิ่ง ของต้นทารกวิญญาณ จากนั้นก็นำท่อนไม้ท่อนหนึ่งออกมาและทำการแกะสลักเป็นกล่องหลังจากแกะสลักเป็นกล่องแล้วก็นำผลทารกวิญญาณวางไว้ในกล่องนั้น อย่างเบามือเก็บกล่องลงแหวนบรรจุในที่สุดก็ได้ผลทารกวิญญาณมาแล้วตอนนี้เก็บผลทารกวิญญาณแล้วเสี่ยวเหยียนค่อยสบายใจภารกิจสามารถลุล่วงได้แล้วไม่ช้าเหยาเฉินก็จะฟื้นฟูพละกำลังกลับมาได้ ไปเถิดหลังจากได้ผลทารกวิญญาณแล้วเสี่ยวเหยียนก็เตรียมตัวจะจากไปจากสถานที่แห่งนี้ กลับพบว่าจื้อเหยียนที่อยู่ด้านข้างนี้มองไปยังป่าแห่งหนึ่งเสี่ยวเหยียนก็เลยถามว่ามีอะไรหรือ ตรงนั้นมีบางสิ่งกำลังเรียกหาข้า แววตาจื้อเหยียนตอนนี้เมื่อรอย ความรู้สึกนั้นมีที่มาจากสายโลหิตของนางสิ่งที่เรียกหานางอยู่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับมังกรสุญญตภพโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณครับ